สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeongame ครับ และก็ยินดีต้อนรับทุกท่านหลังจากช่วงเลิกงานด้วยนะครับ น้ำเสียงก็อาจจะอ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังเลิกงานก็มาอัดเกมให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ หลังจากตอนที่แล้วนะครับ เราได้ไปที่ห้องแลบนะครับ ไปไขกุญแจในโรงเก็บของนะครับ แล้วก็ได้ถังดับเพลิงมานะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกระเป๋าตรงนี้นะครับทุกคน ซึ่งกระเป๋าตรงนี้จะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับว่าเปิดได้ไหม ใช้ไม่ได้นะครับ น่าจะต้องกลับไปหาคนที่ช่วยเรานะครับ เสียงประตูนะครับ เอาแหละเขาตายหรือยัง It's too dark to make out anything มันมืดเกินไปที่จะทำอะไรนะครับ งั้นเดี๋ยวจุดไฟแช็กซะหน่อย His eyes are closed ตาของเขายังปิดอยู่นะครับ He's bleeding. I need to hemostatic medication นะครับ เขายังหายใจอยู่นะครับ เราแค่ต้องการยานะครับ ไม่ได้ใช้ตรงนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปด้านบนนะครับ กลับไปที่ห้องแลบ การเปิดประตูการรีโหลดก็ยังคงความคลาสสิกไว้นะครับ สำหรับภาค Code Veronica นะครับ ก็ไฟแช็กรุ่นนี้ไม่รู้ว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับ แต่ยังสามารถที่จะ จุดได้กลางฝนนะครับ This is the central gate of the prison เป็นประตูกลางสำหรับคุกนะครับ แต่ว่ามันล็อกอยู่นะครับ A Hawk Picture ต้องหากุญแจเหี่ยวมาใส่นะครับ เดี๋ยวต้องเตรียมถือปืนไว้เลยนะครับ ผมกลัวเจอ หมีซอมบ้าอีกนะครับ ถ้าหมีซอมบ้าหมาซอมบี้โผล่มานี่ โอ้โห คราวก่อนก็ jump scare ไปทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ภาคนี้แคเรสฟิลจะค่อนข้างจะเท่หน่อยนะครับ สามารถถือปืนคู่ได้ กุญแจไม่ได้ใช้ตรงนี้ โอเค แต่ว่ามันเห็นมีจุดไฟไหม้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่า เราจะสามารถทำอะไรตรงจุดไฟไหม้ได้ไหม ทำอะไรไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่สามารถเข้าได้เหมือนเดิมนะครับ ด้านในมันมีประตูหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องหากุญแจที่เป็นรูปโล่มาใส่นะครับ ก็สำรวจหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องแลบกัน
Please deposit any metallic items you have in the security box.
เดี๋ยวเราต้องใส่อาวุธลงไปให้หมดนะครับ ไปได้ไหม ไม่ได้นะครับ
Please deposit any metallic items you have in the security box.
ผ่านไม่ได้เลยนะครับ ต้องใส่ของไว้เหมือนเดิม เปิดได้แล้วครับทุกคน TG01 was inside There was also as pension document for the special อ๋อ เป็นเอกสารนะครับทุกคน TG01 เราได้ไฟล์ของ TG01 มาแล้วนะครับ น่าจะเข้าได้เลย ไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวเช็คอีกทีนะครับ Newly developed special alloy it cannot be deleted by a metal มันเป็นแผ่นอลลอยนะครับ
Please deposit any metallic items you have in the security box.
No need to deposit. ผมยังงงอยู่นะครับ น่าจะต้องฝากไฟแช็กไว้ เอาแหละ โอเค น่าจะผ่านได้แล้วนะ ซอมบี้ก็คอยจะเคาะกระจกอยู่นะครับ น่าจะใช้กับเครื่องตรงนี้นะครับ Is material that ready to process นะครับ It is useless to use it here. แล้วใส่ยังไง เราก็ได้ material มาแล้วนะครับ ใส่ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย ใส่ตรงนี้นะครับ 3D data is required to begin processing โอเค อ่ะ แล้วกดยังไงต่อเอ่ย เราก็กดแล้วนี่นา เดี๋ยวเราลงไปห้องนู้นนะครับ เผื่อจะต้องไปกดที่คอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรสักอย่าง The shutter lock has been released. It can be opened from this side. เราเจอตานี้มานะครับ มีอะไรให้เก็บเพิ่มเติมไหม The email to Leon has already been sent. อ๋อ อีเมลที่จะส่งหา Leon นะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราทิ้งอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราได้ตาสัญลักษณ์นกเหยี่ยวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้เปิดประตูเซ็นทรัลหรือว่าประตูกลางคุกกันนะครับ
Please deposit any metallic items you have in the security box.
อ้าว แล้วจะออกยังไงอ่ะ ออกทางนี้ก็ไม่ได้นะครับทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวลองกลับไปที่ห้องเดิมสิ อันนี้เป็นแค่ตัวเซฟนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปอ่านบทสรุปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปตรงนี้หน่อยนะครับ เอาละครับ หลังจากงงอยู่ตั้งนานนะครับ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาเหรียญที่ได้มานะครับ มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค สแกนเรียบร้อย เราก็ได้เหรียญตาอัลลอยมาแล้วนะครับ ซึ่งก็สามารถเอาออกไปด้านนอกได้นะครับ
Please deposit any metallic items you have in the security box.
ไม่ทันไร ซอมบี้ทะลุเข้ามาแล้วครับ โอ้โห ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าห้องนี้ก่อนนะครับ ไปไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ งั้นมีทางเดียวเราจะต้องฝ่าดงซอมบี้ไปนะครับทุกคน หลบแบบดิจิตอล โอ้โห ดิจิตอลไม่ไหวแล้วครับ ทะลุไม่ได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันเลยนะครับ ผมไม่ค่อยไว้ใจตรงนี้เลยนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วเจอ jump scare หมาซอมบี้หมีซอมบ้าเข้าไปนะครับ ไม่ค่อยจะไว้ใจเลยครับตรงนี้ ถ้าเจอซอมบี้ธรรมดาก็ ยังพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวลองใช้มีดดูนะครับ อือหือ ก็ ยังพอได้อยู่ครับ ฝีมือยังพอใช้มีดได้อยู่ แต่ก็โดนกัดไป1แผลนะครับ เดี๋ยวละครับ เราปลดล็อกแล้วครับ ก็เดี๋ยวใส่ปืนเหมือนเดิมดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราไม่เคยมา ตรงนี้ประตูพังนะครับ ผมยังไม่ค่อยไว้ใจอะไรตรงนี้นะครับ ว่าจะมีจัมป์สแกร์ออกมาอีกหรือเปล่า ในรถมีกระสุนอยู่นะครับ ตรงนี้มีพยาบาลอยู่ ก็เดี๋ยวต้องกิน1อันนะครับ ตรงนี้ น่าจะต้องใช้ที่ดับเพลิงหรือเปล่าเอ่ย เอาแหละ น่าจะขึ้นผ่านทางนี้นะครับ ก็ถ้าใครกลัวความสูงนะครับ ก็อย่ามองลงไปด้านล่างนะครับ เพราะผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันครับทุกคน ก็เป็นโรคกลัวความสูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนั้นก่อนนะครับ ยังมีซอมบี้เหลืออยู่นะครับ เสียงอย่างนี้ต้องเป็นหมาซอมบี้แน่นอนครับ โอเค ภาคนี้รู้สึกว่าแคร์จะอึดเป็นพิเศษนะครับ Take the Navi Proof อันนี้น่าจะเป็นกุญแจนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่ผมได้ยินเสียงอะไรงื้อๆๆนะครับ น่าจะเป็นเสียงแมงวันนะครับ ทางนี้ไปทางไหนเอ่ย เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจประตูตรงกลางก่อนนะครับ เข้าได้ไหม เข้าไปได้นะครับ ก็ให้บรรยากาศภาคหนึ่งเต็มที่เลยนะครับ ในเวอร์ชั่นคฤหาสน์แบบนี้ Security Lock System is active. Enter the Employer ID to activate the unlocking device. Please enter your ID number. อันนี้เรายังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆค้นหาไปทีละห้องก่อนนะครับ ด้านบนไม่รู้มีอะไร อ๋อมีค้างคาวอยู่ ตกใจ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาต จะจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องขออภัยจริงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีเสียงรบกวนดังขึ้นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินไหม เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับ ที่สามารถอัดได้เท่านี้ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ